ตะกี้นี้เนี่ยนะคะที่ก่อนที่ใบเตยจะเข้ามาถึงห้องที่ให้พี่อู๋เนี่ยเขาได้ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของราชเทวีคลินิกเนี่ยนะคะที่ได้รับรางวัลสุดสัปดาห์ Beauty Award สองพันยี่สิบ ราชเทวีคลินิก Cleanser นะคะเป็นตัว Super Cleanser เตยใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วและบอกเลยว่าควรจะได้รับรางวัลอย่างยิ่งจริงๆแล้วเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว
โดยเฉพาะสาวๆผิวมัน สาวๆที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนู่นนี่มีปัญหาเป็นสิว
ไม่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าทาครีมกันแดดว่ารองพื้นนิดหน่อยบางครั้งล้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอวิธีการทำก็คือเตรียมสำลีไว้ก่อนนะเตรียมจุ๊บจิ๊บเตรียมไว้
ใครจะใช้สำลีจริงๆสำลีแห้งก็ได้หรือสำลีเปียกก็ได้แต่ใบเตยขอแนะนำเป็นสำลีเปียกจะดีมากนะคะ
แล้วเราก็มาที่ Super Cleanser นะคะของราชเทวีคลินิกใบเตยจะแนะนำให้แต้มเลยค่ะห้าจุดนะคะตั้งแต่หน้าผากนะคะตรงกลางจมูกแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็ตรงคางเรานวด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 จากนั้นเนี่ยนะคะใช้สำลีชุบน้ำบีบๆเอาพอหมาดๆแล้วก็เริ่มเช็ดอ่ะเดี๋ยวจะลองบนมือให้ดูนะคะ นวดเลยจ้ะนวดลงไปนะคะไม่ต้องแรงเบาๆนะคะจังหวะที่นวดอาจจะฮัมเพลงไปด้วยนะคะ พอแล้วก็สำลีจ้ะชุบน้ำจุ๊บทำไมถึงพูดว่าชุบน้ำจุ๊บอย่าเยอะไม่ได้เล่นสงกรานต์นะคะนี่ค่อยๆเช็ดเช็ดเบาๆนะคะผิวหน้าของเราผิวมือของเราต้องระมัดระวังที่สุดเบาๆเธอ หายไปแล้ว นี่ ซึ่งสีมาสีกลืนกันเป็นกับตัวครีมเลยเห็นไหมสีลิปสติก แล้วคือสะอาด แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าฉันอยากหน้าล้างหน้าซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะล้างด้วยโฟมล้างหน้าที่คุณมีอยู่แล้วหรือถ้าจะให้ดีแนะนำนะก็ใช้เป็นเหมือนเซตของเขาเลยเพราะว่าที่ราชเทวีคลินิกเนี่ยนะคะเขามีตัว cleanser เนี่ยนอกจากที่จะเป็นตัวล้างเครื่องสำอางแล้วเขายังมีแบ่งแยกประเภทไว้ด้วยว่าจะให้เหมาะกับผิวของคุณประเภทไหนได้บ้างนั่นเองก็สำหรับใครนะคะสนใจนะคะอยากครอบครองแล้วก็ผิวหน้าดีไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะที่ราชเทวีคลินิกทุกสาขาทั่วประเทศของเรานะคะแล้วก็ยังจะมี อาร์ ซี บิวตี้ช็อป ดอท คอม นั่นเองก็ง่ายๆเลยกดออนไลน์อยู่บ้านส่งถึงที่แน่นอนค่ะ